สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กระบวนการยุติธรรมอันต่ำทราม ธนาธรลั่น หยุดทำลายอนาคตของชาติ ฟันธง กลุ่มอภิสิทธิ์ชน กำลังหวาดกลัว รองศาสตราจารย์ สมชาย ปรีชาศิลปกุล อาจารย์ และหัวหน้าศูนย์วิจัย และพัฒนากฎหมาย คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขียนข้อความทางเฟซบุ๊ก ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ระบุว่า กระบวนการยุติธรรมอันต่ำทราม ในฐานะนักเรียนกฎหมายคนหนึ่ง ผมมีความเห็นส่วนตัวว่า กระบวนการยุติธรรมได้ตกอยู่ในห้วงเวลาอันต่ำทรามอย่างชัดเจน เราได้เห็นการปฏิบัติบังคับใช้การตีความของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้กฎหมายกลายเป็นเครื่องมือในการคุกคามและปราบปรามประชาชน มุ่งปฏิบัติตามคำสั่ง นโยบาย หรืออะไรก็ตาม โดยไม่ได้มีการให้ความสำคัญต่อหลักการหรือความรู้ทางกฎหมายแม้จะเป็นหน่วยงานที่ได้รับการยกย่องว่ามีความเป็นกลาง มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อุดมไปด้วยผู้มีความรู้ทางกฎหมาย แต่เมื่อพิจารณาจากการปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ชอบอวดอ้างแต่อย่างใด ถามจริงๆเถิด คิดว่าการทำหน้าที่ที่ทำไปสอดคล้องกับหลักวิชาที่ร่ำเรียนมาหรือ ถามจริงๆเถิด ยังภูมิใจกับหน้าที่การงานที่ทำกันอยู่หรือถามจริงๆเถิดว่ายังกล้ามองตาของผู้คนลูกหลานคนรอบข้างได้อยู่หรือ ในบางห้วงเวลาอาจพอมีประกายแสดงให้เห็นถึงการรู้ผิดชอบชั่วดีต่อหน้าที่ในวิชาชีพของบุคคลที่อยู่ในแวดวงนี้ ซึ่งจะช่วยประคับประคองความยุ่งยากของสังคมไทยไม่ให้ถลำลึกลงไปมากยิ่งขึ้น แต่ครั้นพอนานวันเข้าก็กลับเป็นไปในด้านตรงกันข้ามเราได้เห็นความต่ำทรามเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวรกรรมมีจริงหรือไม่ ก็ไม่อาจอย่างรู้ได้ แต่พึงตระหนักไว้เถิดว่า พวกท่านคือส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมต่ำทรามลง หมายเหตุ เพื่อนพ้องน้องพี่ ครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหา หรือใครก็ตามที่ร่วมหัวจมท้ายกับกระบวนการยุติธรรมอันต่ำทราม จะเลิกการติดต่อก็ขอให้กระทำได้เลยครับ เพราะผมก็รู้สึกลำบากใจเป็นอย่างมาก ที่จะต้องติดต่อพูดคุยกับพวกท่านด้วยเช่นกัน สมชายปรีชาศิลปกุล แปด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ด้านนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ กรณีนางสาวเบนจา อะปัญ สมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ไปรายงานตัวข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ที่สน.ลุมพินี จากการชุมนุมวันที่ สาม กันยายน ที่แยกราชประสงค์ ก่อนถูกออกหมายจับ โดยศาลอาญากรุงเทพใต้ ที่ สองสี่หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ข้อหาอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง โดยนางสาวเบนจาประกาศอารยะขัดขืน เจ้าหน้าที่จึงใช้ตำรวจหญิงอุ้มขึ้นรถไปยังสน.ทองหล่อเพื่อดำเนินคดี ระบุว่าผ่าน หก ตุลามาไม่กี่วัน ผู้มีอำนาจก็ซ้ำเดิมทำลายอนาคต เพียงเพราะเธอเรียกร้องถึงสังคมที่ดีกว่า เบนจาเป็นวิศวกรอวกาศที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับไทยในอีกไม่กี่ปี แต่กลับต้องถูกจับเข้าคุก รัฐบาลต้องหยุดทำลายอนาคตของชาติ ก่อนที่สังคมไทยจะถูกผลักออกไปไกล เกินจุดที่จะเจรจาประนีประนอมกันได้ทั้งนี้เมื่อวันที่ หก ตุลาคม นายธนาธรโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า สี่สิบห้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า บทเรียนจากอดีตที่ชนชั้นนำไทยไม่ยอมเรียนรู้ในวันที่โลกไม่เหมือนเดิม หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี่คือผลของการผลักเขาออกไปแล้วไม่มีใครได้อะไร เราต้องส่งเสียงไปถึงชนชั้นนำ ส่งเสียงไปถึงกลุ่มอภิสิทธิ์ชนที่ถือครองอำนาจในประเทศนี้ ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว จิตวิญญาณของยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้คนในสังคมสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้รวดเร็วฉับไว ไม่มีทางที่คุณจะฉีกประวัติศาสตร์หน้าใดหน้าหนึ่งจากสังคมไทยได้อีก เหมือนที่ยุคหนึ่งคุณทำให้ประชาชนลืมเหตุการณ์ หก ตุลาไป เหตุการณ์ หก ตุลาไม่เคยอยู่ในหนังสือเรียน ยี่สิบสี่ มิถุนา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่เคยอยู่ในหนังสือเรียน พวกเขาต้องการลบประวัติศาสตร์เหล่านี้ออกไป แล้วเขียนเล่านิทานว่าประเทศไทยมีความสุขสงบ แต่ภายใต้ความสุขสงบที่ชนชั้นนำให้เราเชื่อถือ มันเต็มไปด้วยความอยุติธรรม ความเอารัดเอาเปรียบระหว่างชนชั้น คุณต้องปรับตัวตามโลกที่เปลี่ยนไป อะไรที่มันไม่สามารถปรับตัวตามโลกได้ มันต้องย่อมหายไปตามธรรมชาติ ยุคนี้เป็นยุคที่มีคดีความทางการเมืองมากที่สุด มีการถูกตั้งข้อหาคดีชุมนุม คดี หนึ่งร้อยสิบสอง คดีพรบโรคระบาด เรียกว่ามีคดีทางการเมืองที่มากที่สุด มากกว่ายุคสมัยใด มันแสดงให้เห็นว่าชนชั้นนำกำลังหวาดกลัวและไม่รู้จะจัดการกับคลื่นกระแสความคิดใหม่อย่างไร สิ่งที่ทำคือไล่ฟ้อง ไล่จับ ไล่ขังประชาชน การทำแบบนี้ยิ่งจะทำให้เกิดความโกรธแค้น ยิ่งทำให้พวกเขาสุดโต่ง ซึ่งไม่ใช่วิธีที่ดี และแสดงให้เห็นว่ารัฐไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้เลย ประการแรกคือผู้ที่สั่งการไม่เคยต้องรับผิดชอบทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็น หก ตุลา หนึ่งเก้า พฤษภา สามห้า พฤษภา ห้าสาม วัฒนธรรมแบบนี้ต้องหมดไป ต้องไม่มีการสังหารหมู่ประชาชนเกิดขึ้นอีก คืนความเป็นธรรมให้แก่ผู้สูญเสีย ประการที่สอง เรามารำลึก หก ตุลา หนึ่งเก้า ไม่ได้มารำลึกอดีตอย่างเดียว ไม่ได้เพียงแต่รำลึกถึงคุณูปการของผู้ที่สูญเสียก่อนหน้าเรา แต่เรามาพูดถึงอนาคตที่เราอยากเห็นด้วย เราอยากเห็นอนาคตที่ทุกคนอดทนอดกลั้นกับความเห็นที่แตกต่าง อยากเห็นสังคมที่ทุกคนอดกลั้นด้วยความอบอ้อมอารี ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นธรรม ความถูกต้อง ความยุติธรรม นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น มีแต่อนาคตแบบนี้เท่านั้นที่ประเทศไทยจะก้าวไปข้างหน้าได้การรำลึก หก ตุลาของเราไม่ใช่การรำลึกแต่เพียงอดีตและคุณูปการของคนเดือนตุลา แต่เรามาเป่าประกาศว่าสังคมไทยที่เราอยากสร้างไปด้วยกันจะเป็นเช่นไรด้วย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพิธีรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทยและข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ